กดปิดให้พ่อด้วยนะ
ค่ะ
สวัสดีครับ เทส เทสสินค้าก่อนส่งแล้วก็สอนวิธีใช้นะครับ เอ่อ มีสองตัวนะ พอดีว่าเมื่อวานผมทำบิลแล้วลูกค้าเอาตัวหางหนูส่งไปให้แล้วนะครับ น่าจะถึงวันนี้นะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ได้เทสตัวหางหนูให้นะครับ เออ ขออภัยจริงๆ อันนี้ก็ไม่คิดค่าส่งเพิ่มนะ ส่งไปสองรอบ โอเค นะครับ ตัวนี้นะครับ กล่องแบต Element นะครับ นะ แอล เอ ห้า ยู เอช พี นะครับ เลเซอร์สีแดงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา test กัน โอเคนะครับ อันนี้โหมดไฟฉาย ไฟฉาย โอเค
ครับปะ
อันนี้ อันนี้ no mode นะครับ โหมดไฟฉายจะอยู่สุดมาทางนี้เป็นไฟฉายนะครับ ส่วนตัว O เฉยๆนี่เป็นปิดนะ ไม่น่าปิดนะครับ มันจะเขียนว่า ไอ อาร์ ใน ในกล้องน่าจะเห็นนะ เห็นไหมลูก โอเคนะ นี่เป็นไฟฉายพร้อมกับเลเซอร์แดง
อย่าทำใส่ได้สิ
เออ ขอโทษค่ะ แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นเลเซอร์แดง แล้วก็สุดท้ายนะครับ สุดท้ายเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้ปิดหรือเปล่า ในกล้องเห็นไหมลูก
เห็นเห็นพ่อค่ะ
ถ้าพอดีผมอยู่ ลูกสาวอยู่หลังกล้องนะ ผมไม่แน่ใจนะครับ โอเคครับ ครบ ทำงานครบทุกฟังก์ชันนะครับ ใส่ ใส่แบต ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ นะครับ ผมติดสติกเกอร์ขั้วบวกขั้วลบให้แล้วนะครับ นะ ตัวนี้นะ โอเค มาดูกันตัวต่อไป ตัวต่อไปเป็นไฟฉาย เอ็ม หกร้อย ติดรางนะครับ ขอถอด ขอถอดถ่านก่อนนะ ถ่านไม่ได้แถมไปนะครับ ถ่าน ถ่านซื้อที่เซเว่นได้นะครับ ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ ที่เซเว่น เป็นถ่านของพานาน่าจะราคาค่อนข้างแรง อ๋อ ลืมบอกนะครับ เออ ไฟฉายรุ่น เอ็ม หกร้อย นะครับ เปิดได้สองทางนะ เปิด เปิดได้สองทาง ถ้าเปิด เปิดทางท้ายเนี่ย เอาไว้ใส่ ใส่สวิตช์นะครับ มีสวิตช์ให้เปลี่ยนนะ เป็นสวิตช์ตัวธรรมดานะครับ ป๊อกแป๊กอย่างนี้ กับสวิตช์ที่เป็นหางหนูอย่างนี้นะครับ นะ ถอดเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนเวลาใส่ถ่านนะครับ ให้ใส่ข้างหัวนะ ถอดหัวออกมา อย่างนี้นะครับ เสียงนกโอเค ก็พร้อมแล้วนะครับ นี่ หนูหลับตา นี่นะครับ นี่หางหนูเปิดปิดใช้ได้ปกตินะครับ อย่า อย่าจ่อใส่ตาตรงๆนะ แสบเลยนะบอกเลยนะเคยตอนเทสที่ผม ใส่ตาเลยนะครับ แนะนำนะครับสอง สองอย่างนี้นะ ถ้าไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ให้เอาถ่านออกนะครับ โอเคครับ สองตัวนี้เดี๋ยวผมส่งให้วันนี้เลยนะครับ ส่วนตัวแท็บสวิตช์ส่งไปแล้วนะครับ ของน่าจะถึงไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย กดปิดให้ด้วย